ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับ ผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ พบกับผม JRSCH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนักเตะ Iconic Moment นะครับผมก็คือ เป็น Iconic Moment เปิดได้ล่าสุดเลยครับผมก็คือนี่นะผม Diego Maradona นะฮะ คนนี้เลยนะครับผม มาดูค่าพลังกันนะครับผม วูดบาร์เซโลนานะครับผม ค่าพลังเกมทำเกมรุกอยู่ที่ 95 นะครับผม ball control 98 dribbling 99 นะครับผม tight possession 99 นะโอ้ เรื่องการครองบอลนี่แจ่มนะครับผม ส่งบอลสั้นก็ 88 นะผมพอได้นะ ส่งบอลยาวก็ 84 ครับผมจบสกอร์ 95 นะผมก็ โคตรสุดอยู่ โอเค ลูกตั้งเตะ 99 นะครับผม ก็คือ ไอคอน Maradona ตัวเนี้ยก็คือมาจาก ลูกเตะฟรีคิกนะครับผม เนี่ยโมเดลตัวเตะฟรีคิกนะครับผมคนนี้เลย ส่วนspeed ก็กลางๆนะครับผมก็เร็วจี๊ดจ๊าดเอาเรื่องอยู่ ยิงแรงนะครับผม กระโดดก็กลางๆนะผมก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ balance นะผม 99 เลยครับผมความพลิ้ว 99 นะฮะ โหดจัดนะครับผม stamina 91ครับผมก็พอได้ทั้งเกมอยู่ครับผม ส่วน การใช้เท้าก็กลางๆนะฮะโอเค ส่วน skill ก็จะมี double touch นะครับผม Mochila turn นะฮะ skill ปั่น skill ยิงไกล skill ยิงท่ายาก skill ส่ง skill ปั่นก้อย skill อาจเรียกฟาวล์โอ้โหก็ตามนั้นนะผมตามนี้เลย ผมอาจจะไม่ค่อยอ่านภาษาอังกฤษออกเท่าไหร่นะฮะ สไตล์ก็จะเป็น classic number 10 นะครับผม ก็จะมีวานนี้ครับผม Maradona เนี่ยถ้าเล่นตำแหน่ง SS เนี่ยอยู่ที่ 98 นะครับผม ตำแหน่ง CF อยู่ที่ 97 นะครับผม แต่ว่า ตำแหน่ง 97 นะต้อง boost นะครับผมของผม boost มาแล้วนะ ถ้าไม่ boost อยู่ที่ 95 นะครับผม จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าเอามาเล่น AMF เนี่ย จะอยู่ที่97 นะครับผม ก็เท่ากับกองหน้าเลยนะฮะ แต่ผมแนะนำเป็น SS นี่แหละ ไม่ก็ AMF นะครับผม CF อาจจะไม่ไหวนะหรือมันก็เล่นหน้าต่ำนะครับผม แต่ผม ชอบเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วไงหน้าคู่ ก็ปรับเป็น SS เลยนะผมอาจจะยิงอาจจะแบบ จะส่งมากกว่ายิงนะครับผม ไม่ค่อยแบบลุกเท่าไหร่ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะโอเค เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยนะครับผม มาผมเริ่มเกมนะครับผม อาจจะกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะฮะ ก็คือคู่ต่อสู้ที่ผมเจอก็จะเป็นบอท6ดาวนะครับผม ที่ไม่เล่นออนไลน์เนี่ยก็เพราะว่ามันแหลกเกินไปนะผมว่านะมันแหลกเกินไปผมเลยแบบ กลัวคนดูจะรำคาญนะผมก็เลยเล่นกับบอทนี่แหละ รอแบบเครื่องดีๆก่อนนะผมก็จะเล่นกับ ออนไลน์นี่แหละ โอเคผมมาจังหวะนี้ Maradona มา แต่มันทัดมาลูกนี้สวยงามครับผมและยิงลูกนี้นิ่มๆครับผม สวยงามมากเลยครับลูกนี้ สวยครับผม ดูท่าดีใจของเขาซะก่อนนี่ เนย์มาร์เป็นคน assist หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคดูภาพช้ากันนะครับผม ทำชิ่งกับเนย์มาร์ครับผม ยิงแปรๆโอ้โห จากนะครับผมจบสกอร์95นะฮะ 1-0นะผม ตัดบอลได้ครับผมมาเนย์มาร์มา ทำชิ่งแบ็คแฮม ไม่ใช่ดิ ทำชิ่งกับตอเรสครับผม เร็วไปนิดนึง โรน่าเฮ้ยลองปั่นดูลูกนี้ติดนะครับผม รีบไปหน่อยครับผม โอเค เตะมุมครับผม มาโรน่าเตะมุมได้ไหมเนี่ย ดูท่าจะห่างจะไม่ได้ครับผมนี่เรามาเตะมุมดีกว่า ได้อยู่ได้อยู่90ก็ถือว่าไม่เร็วนะ ยังไงก็หม่งไม่ได้อยู่ละมาเตะมุมแม่งเลย <laughs> โอเค เกือบแล้วผม ไม่มีใครมารอหม่งมารอเตะเลยครับผม ไม่เป็นไรนะฮะยังมีโอกาสใหม่อยู่ วงเล็กเตเลสตัดบอลได้ครับผม ตอเลสมา มาราโดน่า double touch จะทำ double touch ครับผมไป skill แตะรอดครับผม skill ที่ไร้ประโยชน์สุดๆนะผม skill นี้ <laughs> โอ้โห มาครับผม ต่อได้ครับ แบ็คแฮมมาโดน่ามาส่งให้ตอเลส วิ่งมา พลิกไม่ได้ครับผม คือบางมากเลยนะเนี่ยมาโดน่าเนี่ยบางระดับหนึ่งเลยนะก็คือเขาแย่งบอลจากด้านหลังได้อะ <laughs> ก็ถือว่าบางแล้ว <laughs> โอ้มาตรงนี้บอท6ดาวนะครับเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะ เมสซี่มามาราโดน่าลูกนี้ทำชิ่งกับตอเรส ไงต่อคราวนี้ดับเบิลทัชต่อหลบได้พลิกมา ปัน เข้าไหม เซฟได้ครับผมแต่กระตุกมากเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคส่งขึ้นหลังมาก่อนโอ้โหไม่ได้ครับผม เสียดายมากนะฮะโอ้ ปั่นนี่เป็นแบบ เป็นอะไรที่แบบเอกลักษณ์ของเขามากนะ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามชีวิตจริงมาราโดน่าเท่าไหร่ครับผม รู้แต่ว่าเขาก็เสียไปแล้วใช่ไหมล่วงลับไปแล้วนะครับผม จบครึ่งแรกนะผมก็ยังนำอยู่ที่ 1-0 นะฮะ โอ้โห กินยากเหมือนกันนะเนี่ยบอท6ดาวเนี่ย จริงๆผมก็ตัดออกแต่ฉากที่มันแบบสำคัญสำคัญนะ มาผมต่อบอลมา มาราโดน่ามา อีกแล้วอีกแล้ว skill นี้อีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย skill น่ารำคาญมากเลยเนี่ย skill เนี้ย มัน skill อะไรวะไอ้มันชื่อว่าอะไรวะไอ้ skill แต่รอดเนี่ย <laughs> แต่รอดขาเนี่ย เกลียดมากเลยเนี่ย skill โท double touch นั่นเนี่ยทำเหมือนกันนะ วิธีทำเหมือนกันแต่แบบ ผมต่อเรียนนะ ทำชิงกับ Maradona ครับผม ปั่นลูกนี้ ประตูรับได้นะ เข้าไปแล้วผม <laughs> ที่ผมเงียบเลยผมตั้งใจเล่นอยู่นะเนี่ย คือแบบมาคุยไปเล่นไปผมไม่ถนัดเนี่ย <laughs> ผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะผมบางจังหวะนะฮะเนี่ย สวยงามมากเลยครับผมลูกนี้ หักเข้าขวาแล้วซัดเท้าขวาเลยครับผม คมอยู่นะเอาเรื่องอยู่ยิงแรงแล้วก็คมนะ ทำไปเล่นไป มาผมชิงกับตอเรสมาใหม่ครับผม มาครับผมลูกนี้ จะส่งดีไหมเนี่ยไม่ส่งดีกว่าวิ่งช้าเกินโอ้โหสวยครับผมลูกนี้ สุดยอดไปเลยครับผมตอเรส คมอยู่แล้วผมไม่ต้องดูแล้วกัน <laughs> แต่ว่าจังหวะนี้ทำชิ่งมาสวยงามครับผม ให้มันได้อย่างนี้สิครึ่งแรกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีอะไรเลย อ้าวหลุดเฉยหลุดเฉย ไงยิงโอ้โหติดนะครับผมปกติถ้าเป็นจังหวะปกติเนี่ยเมื่อกี้ผมส่งนะ <laughs> แต่อันนี้ผมอยากให้มาโดน่าเป็นพระเอกไง ก็ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมแรกนะฮะ โอ้ Man of the Match เลยครับผมเกมนี้ ซัดไป2ประตู แอสซิสต์เป็น1นะฮะโอ้ กาดยิง6ครั้งนะผมเข้ากรอบ5ส่ง14ก็ ใช้ได้นะ <laughs> เก่งเลยนะครับผมสำหรับมาราโดน่าคนนี้นะฮะ โอเคมาต่อเกมที่2นะ ผมมาต่อกับเกมที่2นะฮะ ก็ มาโดน่าเขี่ยครับผมลูกนี้ ไปเลยอเล็กเตเลส ส่งมามาโดน่าพลิก จับพลิกได้อยู่ไม่ได้ครับผม <laughs> ตัวเล็กเกิน <laughs> โอเคผมไม่เป็นไรนะไร้กาดตัดได้ส่งให้แบ็คเคนขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลยมาโดน่าส่งแล้วซัดลูกนี้ ตุงครับผมลูกนี้ ยิงแรงมากครับผม สุดยอดไปเลยครับผม ดูภาพช้ากันนะฮะ นี่ครับผม ต่อเลสส่งให้เมสซี่ไม่ใช่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ส่งให้ใครก็ไม่รู้เจอหลาดมั้ง ถ้าใส่เบอร์เสื้อก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับผม ผมไม่ค่อยเข่งเบอร์เสื้อเท่าไหร่ มาครับผม เอาเป็นว่าลูกเมื่อกี้สวยงามมากเลยนะฮะ มา เนมา โอเคผมตัดบอลได้ โอเค ทำชิงกันลูกนี้ ส่งยาวไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่ ใส่ขวาไป เซฟได้ครับผม ไม่มีมุมเหมือนกันนะเนี่ย ก็ยังยิงได้นะ <laughs> สุดยอดไปเลยครับผม อ้าว ส่งอะไรเนี่ย แล้วซัดไกลลูกนี้ ผมยิงแบบกดยิงเลยเนี่ย ไม่มียิงปั่น ไม่มีอะไรเนี่ย คือมันปั่นมันยิงยากนะครับผม ยิงปั่น ปั่นนะยิงได้ แต่มันยิงให้ติดนะยิงยากนะครับผม นี่เลยครับผม ยิงระยะนี้ก็เข้าไปดีครับ 2-0 ครับผม จาก Maradona ครับผม ยิงไปลูกที่2นะ มา มาลดินี่ส่งให้อาโนครับผม อาโน เจอราร์ด แฟรงค์ไลกาด แล้วก็มาใหม่ ไม่ <laughs> แล้วก็ Maradona พลิก พลิกแล้วพลิกอีก พลิกตุ๊บ แล้วก็ยิง พลิกเยอะเกินไปครับผม ตึ๊บ โอ้ แต่หลบไม่ได้นะฮะ เกมมันหน่วงๆนะผม แหลกมากเลยเนี่ย <laughs> นี่ผมที่ผมไม่เล่นเหตุผลที่ผมไม่เล่นออนไลน์นะ คืออาจจะทำให้ผมฟิลขาดได้นะ <laughs> เป็นคนที่แบบสมาธิกับเกมสูงนะ มาครับผม โอ้ ทำชิ่งมา โอ้โห สวยงามครับผม ยิงลูกนี้ นิ่มๆครับผม เลือกช่องยิงได้เลย ลูกนี้นะ สุดยอดครับผม Maradona แอสซิสต์1อีกแล้วครับผม <laughs> ยิง2 แอสซิสต์1นะ โอเคครับผมก็จบครึ่งแรกไปนะครับผม อยู่ที่ 3-0 นะฮะ Maradona ยิงไป2 แอสซิสต์ไป1นะครับผม ใช้ได้เลยนะ มาผมตอเลส โอ้โห ลงลึกมากเลยนะ ไปเลยครับผมลูกนี้ส่งให้เจอราร์ดได้แอสซิสต์นะครับผม มา แอสซิสต์ลูกนึงจะเป็นอะไรไป ยิงเข้าซ้ายไม่เข้าครับผม <laughs> เจอราร์ดไม่ถนัดซ้ายเลยดิผมก็ยิงช่องว่างอะเนาะ ก็อยากเน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับผม มาทำเกมมาได้ครับผม ส่งยาวไปให้เมสซี่ครับผมวิ่งเลยครับผมลูกนี้ ทันไหมเนี่ย ทันอยู่นะครับผม วิ่งยาวๆเลยครับผมมา โรน่าไม่วิ่งละ มาโดน่า โรน่าอยู่ไหน มาครับผม ลองปั่นดู ลูกนี้ ชนเสาครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> เสียดายครับผม คืนไป โอ้โห ส่งผิดอีกแล้ว โอเค ผมยังได้อยู่ มาโดน่า ซัดเท้าขวา โอ้โห นึกว่าจะยิงเท้าซ้ายนะครับผม ดึงยิงเท้าขวานะ ไม่เป็นไรครับผม นกตายตัวหนึ่งครับผม <laughs> โอเคครับ <laughs> ใกล้จะจบเกมแล้วผมเกมที่2ก็ เหมือนจะเป็นสกอร์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมมา สงครามยังไม่จบนะครับผมไปเลยครับผมลูกนี้โอ้โหส่งยาวเหมือนกันนะเนี่ย Maradona อยู่ไหนส่งมาเฮ้ยปั่นได้นะเนี่ย ปั่นโอ้โหติดอีก มาได้อยู่ double touch โอ้โหไม่ใช่ double touch skill อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมที่2ก็ สลับ Maradona ก็ยิงไป2ลูกนะครับผมลืมดู สลับ Maradona ก็ยิงไป2ลูกเลยนะฮะ ไหนนะ นี่เลยครับผม ก็เขาสลับ Maradona คนนี้ก็ เอาเรื่องอยู่นะทำไปเล่นไป เล่นออนไลน์ก็น่าจะได้อยู่แหละเพราะว่าความอึดมีนะครับผม แต่ว่าน่าจะเป็นสำรองนะ ผมก็ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะผมใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีก็ ใครคิดว่าชอบ Maradona ส่วนตัวก็เอามาเล่นได้ครับผมส่วนตัวผมเฉยๆนะแต่ว่าก็เล่นได้อะโหดอยู่ ก็ จบแล้วผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามผมในคลิปใหม่ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ